เลยดังไฟ
ไหนได้ปลาด้วยเหรอ ว้าย
คุณน่ะคุณน่ะสามขาดังไฟจ้าง
โอ้โห
เดี๋ยวดังไฟย่างตุ่มตำ
เกลือเอาเกลือมาคลุกกินเลย
หนูบอกแล้ว มันขยับเองมันไปเรื่อยๆมันไป
บักฮุ้งนี่ บักฮุ้งไว้
เอามานี่มานี่
เรื่อยๆ
นึงน่ะ
เอามานี่มาจะปลดปลดปลาออกแล้ว
เห็นบ่ บักฮุ้งไว้ยังป้อม
ดีจัง
โอ้ยมาใส่ดีๆ เอากระมังมาใส่ดี
ปลาเข็งไง
ฉันบอกเก่งว่ะ
ๆ
ฉันบอกแล้ว
เอ้ยโอ้โหเนียงอุ้ยเนียงมัน
มิน
เฮ้ย
นี่ไอเนี้ยมันเจ็บเนี่ยไอเนี้ย
เข็งเสย
ว้าย
เอ๊ะ
วะ
โดนอะไรเธอ
เอาผ้าเดี๋ยวผ้า
ผ้าไหนล่ะ
อุ้ยแล้วแบบปลาแบบเจ็บด้วย
เอาผ้ามากดหัวมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เอาผ้าอะไรล่ะอ้วนผ้ามีเหรอ
ยายหน่อยนะต่อไปยายหน่อยนะนี่
แสบไหม
ผ้าผ้าผ้าเช็ดโต๊ะอะ
จ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยเลือด
ผ้าเช็ดโต๊ะมีไหม
ผ้าเช็ดโต๊ะ
เลือด
เลือดตะแว่นแต่
เออ
ไอ้อ้วนเลือดออกเหรอ
ไปเอาปลาเข็งแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันโดนเงี้ยงมันนิดเดียวแต่ห้ามเตือนเด็กห้ามจับนะ
อืมอืม
คุณอาพาสิฟ้า
เด็กน้อยตกปลา แล้วอันนั้นมันจะไม่หลุดเข้าไปในน้ำเหรอไอ้สีดำๆอ่ะ
ไหน ไม่หลุดหรอก
ทำไม
ไปตีปลาตีปลา เดี๋ยวผม
ลุกขึ้นลุกสูงลงไป
อายกสูงสูงลูก
นะ
<laughs>
บอกไปแจกของมีบ่ล่ะเนี่ย
บอกบอกเอิญบอกคำลานเอาออกมา
ปลามึงมองมันมองฉัน
เออต้องโทรหาล่ะ
เฮลโล
อ้าวหนึ่งสอง
ปลา
ไหวปล่อยสิเออปล่อยลงไป
ไปลงมาเลยลูก
อ๋อไปอย่างงี้พอแล้ว
เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้ลูก
ถือไว้ถือไว้เออ
มันจะไปเรื่อยๆมันจะไปเรื่อยๆ
ถือไว้ลูกถือไว้ถือไว้
พอแล้ว
เดี๋ยวน้ำมันจะไป
พอน้องไม่ต้องให้หัวหาง
ว้าว ฉันไม่ชอบเลย
พอพอ ไหวปล่อย
ไม่ไม่ไม่
พ่อจะวางไว้ตรงนี้ปล่อยมันอยู่แล้ว
มันอยู่แล้วลูก
ตะป้อม
ถ้ามันจะขยับแล้วก็ดึงออกมาเลยนะ
อยู่อยู่ตีเลยนี่
เสียงรถมาหันตะป้อม รักของห้องเลยนะมีสามหน่วยอุ้ยหุ่นหุ่นหุ่นหลายหน่วยอยู่ บักเผาบักเผากินน้ำแซ่บพ่อนี่บักเผาก็ปลานี่
ต้อง
บอบอพ่อแค่ส่งมันดูก็ได้
ไม่ต้องดูเชือก
ต้นไหนแซ่บ
อืมเชือกมันจะขยับไปมา ไม่ไม่นั้นก็เว้ยๆก็ลองจับดู
นี่
ถ้ามันหนัก ถ้ามันแบบ
ปักหู
มันมีอะไรมาก็เอาขึ้นเลย
ขโมยมะละกอตะป้อมก่อนนะกันละ เจ๊หน่อย
จ้ะ โอ้ย
อย่าพึ่งเผื่อมันยังไม่ได้ดิ อุ้ยนั่นปะ
อุ้ย
ดึงเลย ดึงเลย
ดึงเลยดึงเลยได้ยังอุ้ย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 
ว้า ย
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ปลาอะไรไหวไหวอย่า
เออติดแล้วติดปลาอะไรไม่รู้
ปลาอีกแล้ว
ติด
อุ้ย
เอาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจับให้
ว้าว
แล้วโอ้จริง
เดี๋ยวพ่อจับให้เอาดึงขึ้นมา
ไอตัวเดิมเนี่ยอ้วน
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้วนี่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 
เดี๋ยวดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาลูกโอเค
ของจริงเลย
ของจริงเลยเออ
มานี่มานี่มานี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อทำให้
นี่มัน
ฉันบอกแล้วมันจะขยับเองฉันฉันก็เลยไม่ว่าเราดึงเองปลาสองตัวแล้วมันไม่เหมือนกันใช่ไหมพ่อ
ใช่มันไม่เหมือนกันลูก
ไม่เหมือนครับ
เดี๋ยวว่าอันนี้มันกัดนะ
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs>
โดนตีนกันป้าถังเลยโดนตีนดิฉัน ไม่เลือด มาจินตนาการฟันถัง
ติดตัวก็มีแหละยุยุคนเลยปลดปลดออกปล่อยเลย
เออไม่ก็ไอเชือกอันเนี้ย
โอ้มันมีตัวใหญ่หลายได้ของไม่ใช่เสีย
ไอเชือกอันนี้หนูเห็นมันขยับว่ายไปที่อื่นหนูก็เลยยกขึ้นมาเอ้ยมันหนักแล้วหนูก็ยกขึ้นมาเห็นปลา
ตัวใหญ่มันก็บ่ถือว่าน้องเอา
เออ
ถ้าไม่เห็นเชือกอีกล่ะตักไปให้นาล่าเหรอ มาเร็วเอามา
เอามา
ถือเอง
ที่ที่ปล่อยปล่อยไปคนละรอบคนละรอบ
อืม
เรียอาหารปลามันเหม็นมาก
<laughs>
เหม็นเหม็นแล้วค่อยล้างมือหนูไปล้างมือก๊อกน้ำหนูไปหน้าห้องน้ำไป
เหม็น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 
เอาตัวใหญ่ๆแน่
อุ้ยไปแล้ว
ไม่ต้องพอพอถือไว้แค่นี้แหละ
ไว้
ถือไว้แค่นี้ลูก
ไม่ต้องเอาไปจุ่มน้ำนะ
เอาตัวใหญ่ๆหน่อยสิ
ขอจำหน่อย
เออให้แม่ชาถือว่า
เออ ถือไว้ลูก ถือไว้ อืม
มะม่วงอะไร
อร่อยไหม อ้าเป็นจะแซ่บ
เอากินสปาสิ
บอกด้วยนะ มีนไหมปลาไหม อย่าพูดปาก
อืมมามาทุกคน
มีนมา
จะกินไงวะ
แป๊บแป๊บแป๊บลบลบลบเอา
เว้ยมือ
อืม
เอามือออกก่อน
ฉัน
อร่อย
แป๊บนึง
ไปจับตะแกรงอ่ะ
อยู่นิ่งๆก่อน
เหรอ
ถ้ามันโยกเยกแสดงว่าปลา ไม่เหมือนโยกเยกโอ้จริง
เอาเอาเข้า
เกลือบ่มี
ไม่ให้มันว่ายไปก่อน
มาถอยมาแล้ว
มันบ่มา
ถ้ามัน
ใคร
มันนั่งเลยอยู่กับอีเดียกับอีแพนเป็นสาวเลย
อ่า
นั่นแหละเห็นไม่ได้เห็นกัน
เอาหน้านั่นดิ
ฮะ
อันนึงอ่ะ
ฝนจะตก
อย่าง
อ้าวนี่บ่ปลาเลยเนาะ
ฝนมาจิตตก
ปั่นนี่ให้หมด
ให้ทุกคนเราเอาขึ้นนิดนึงดิ ไว้ไว้จะได้ไหมอ่ะไว้ ไว้จะได้ไหม
ยังยังยังไม่มา
ยังยัง
ปล่อยไว้ก่อนลูก อย่าไปจับลูก
ไม่
น้ำคืออะไรวะ
เอามือออกก่อนเอามือออกก่อน
เปิดได้ไหมป่ะนี่
เปิดไว้ คนละที่เปล่า ยังไม่ได้เปิดตรงนั้นเปล่า
เบียขยับพระชายอย่าขยับมันไม่อย่าเพิ่งเอาขึ้น แค่ลองจับดู
ให้มันเชือกขยับมันติดเลย
ถ้าเชือกขยับมันติดเลย ขยับแรงๆนี้ไม่ขยับเบา ตั้งใจกันมากค่ะทุกคน เดี๋ยวฉันจะดูเอง มิ้นไปดูตรงนู้น มิ้นอยากกระดกกระดิกสิ โอเค ถ้ามันได้แล้วบอก
เฮ้ยมันนั่นอะ
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
เกือบได้แล้ว
ลองให้พระชายกที่มีไหม
ยังยังยังไม่ได้
นู่นนู่นนู่นอีกอันนึงอยู่กับแม่หนูมิ้น
มิน มินไปเอานู่น
พระชายกสิ
ยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง ยังไม่ได้
เอาลงไปอีก
โอ๊ย
แค่นี้แหละ
มินไปตก
ปั่นเลยเลยปั่น
ตกกับเรา พระชาไปตกกับมิน
มันจะลุดลงไปได้เลยเนาะ
มันจะมีสามกับมิน
อืม
ตกกับมินดีกว่าเบ็ดใหม่ มีเบ็ดสองอัน
ว่าไม่จะขอกันนะ
ลองขึ้นนิดนึงลองขึ้นนิดนึง ลองขึ้นนิดนึง
พระชาหมดแล้วมั้งเหยื่อไหนพระชาอยู่ไหน
หมดแล้ว
อ๋อยังไม่ได้
หมด
อ่าปล่อยลงไปปล่อยลงไป ปล่อยไว้
ให้จังเลยล่ะ
เอาวางไว้เฉยๆมันตกใจ
เออ มันจะตกใจถ้าขยับมันจะตกใจลูกวางไว้นิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยมือ ไปนั่งไปนั่งไปนั่งเฉยๆไปถ้ามันติดมันค่อยมาหยิบไป
ๆเออ อ่ะนิ่งๆก่อนลูกเออ
ไม้ไม่ต้องจับพอปล่อย
นั่งลงตรงนี้นะ
เดี๋ยวมันติดแล้วมันก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเองแหละ
อืม
มันแต่ว่าถ้ามันเป็นเรือต่อไปติ๊กๆมันจะถอยๆลงไป
รอมันจะถอยลงไปใช่ไหมอืม
เดี๋ยวมันติดเดี๋ยวสายมันก็ขยับเองลูก
ตาตาสีขาวปะ